แบบฝึกหัด สองจุดสี่ เนี่ยจะเริ่มเข้าเรื่องของสมบัติต่างๆของตารางธาตุ อุ๊ย มีแอบแรงนะ แอบแรงตรงไหนหรือปะแอบแรงตรงที่ว่า ตอบคำถามนี้โดยห้ามใช้ตารางธาตุอะการในการดูนะครับจำเทคนิคนี้เลยนะ บนเล็กสร้างใหญ่ซ้ายใหญ่ขวาเล็กข้างบนเนี่ยเล็กนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยทำไมฮะ ใหญ่นะ อ่าไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะสวัสดีจ้าอายองเซียว <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันนะจ๊ะในการเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะจ๊ะอ่าเราก็ยังอยู่ในบทในเรื่องของอะตอมแล้วก็สมบัติของธาตุใดๆเอ่ยจุมิจุมิเอ่ยนะฮะก็ยังอยู่ในบทนี้อยู่นะครับก็มาเฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสี่ กันดีกว่าเก๋ๆนะครับฮะแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับและสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลยอย่าลืมแท็ก Story ไอ จี มาเมาท์มอยกันได้นะครับแต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับน้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆเหล่านี้มาให้น้องๆทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับไปลุยกันแบบฝึกหัด สองจุดสี่ เนี่ยจะเริ่มเข้าเรื่องของสมบัติต่างๆของตารางธาตุแล้วนะฮะก็จะมีเรื่องของขนาดของอะตอมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคิดว่าน้องน่าจะได้เรียนกันแล้วนะฮะก่อนที่จะมาฟังเฉลยใน อี พี นี้นะฮะถ้าใครยังไม่เรียนนะฮะน้องก็ลองไปเรียนในเคมีรู้กันวันเดียวได้เลยนะฮะพี่กัปตันได้สอนแบบเปรี้ยวเยี่ยวราดราดเยี่ยวไว้อยู่แล้ว <laughs> อ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยเนื้อหากันเลยนะครับในแบบฝึกหัด สองจุดสี่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดเอกสารอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะเพราะว่าพี่กัปตันทิ้งเอกสารสวยงามแบบตัวแม่ตัวมัมไว้ให้ในข้างล่างแล้วนะครับผมอ่ะมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคุยกันเลยนะครับคุยกันเลยนะฮะนี่แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะจ๊ะหนึ่งข้อที่หนึ่งนะฮะ สองจุดสี่ ข้อที่หนึ่งบอกว่าธาตุที่กำหนดให้ต่อไปนี้อยู่หมู่ใดอ่าเขาถามว่าอยู่หมู่ใดเหรอจ๊ะหมู่ใดเหรอจ๊ะหมู่บ้านใดไม่ใช่หมู่ใดคาบใดในตารางธาตุแล้วมีคุณสมบัติเป็นโลหะกึ่งโลหะแล้วก็อโลหะอันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะเรียนแล้วว่าเฮ้ยธาตุของเราเนี่ยแบ่งเป็นหมู่นะแล้วก็แบ่งออกเป็นตารางอ่ะแบ่งออกเป็นคุณสมบัติมีโลหะกึ่งโลหะแล้วก็อโลหะนะอันนี้คิดว่าจะเรียนเรียนน่าจะเรียนกันหมดแล้วนั้นเขาบอกว่าอุ๊ยมีแอบแรงนะแอบแรงตรงไหนหรือปะแอบแรงตรงที่ว่าตอบคำถามนี้โดยห้ามใช้ตารางธาตุอะอ๋อ อมีกำหนดแบบว่าห้ามใช้ตารางธาตุในการทำนะก็มีความแบบแรงอยู่นะอ่ะเพราะฉะนั้นห้ามเปิดตารางธาตุในการทำ part นี้ครับมาเราลองมาทำแบบไม่เปิดตารางธาตุเลยคือธาตุ A มีเลขอะตอมเท่ากับสิบเอ็ดถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรามีข้อมูลแค่นี้ใช่ปะเราต้องไปจัดเรียงอิเล็กตรอนจำจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ปะ อี พี ที่แล้วพี่กัปตันก็เคยแบบแอบสอนแบบ เยอะๆอยู่ก็คือจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ shell หรือการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานหลักซึ่งการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบพลังงานหลักสามารถบอกหมู่บอกคาบได้อ่า มางั้นสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็เอามาจัดเรียงครับก็คือเป็นสอง แปด หนึ่งอ่าพอได้สอง แปด หนึ่งเสร็จปุ๊บเวลาเราดูหมู่อะครับเราจะดูที่ตัวสุดท้ายครับลูกอ่าตัวสุดท้ายเป็นเลขหนึ่งใช่ปะแสดงว่าอันเนี้ยครับอยู่หมู่ หนึ่ง เอ ครับทีนี้ถามว่าคาบดูจากไหนคาบก็ดูจากชั้นเลยครับว่ามีกี่ชั้น ปรากฏว่ามีสามชั้นก็คือเป็นคาบสามอ่าก็จะเป็นหมู่ หนึ่ง เอ คาบสามซึ่งหมู่ หนึ่ง เอ คาบสามแน่นอนว่านางเป็นอะไรอยู่แล้ว นางมีคุณสมบัติเป็นโลหะอยู่แล้วจบเลย เยี่ยวไหม หาใดกว่านี้ง่ายไหมเออไปต่อข้อนี้นะฮะยี่สิบจ้ะแล้วก็จัดเรียงอิเล็กตรอนนะฮะเป็นสอง แปด แปด สองโอเคพอได้เป็นสอง แปด แปด สองเสร็จปุ๊บตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเป็นอะไรฮะเป็นหมู่ตัวนี้ก็คือเป็น หมู่ สอง เอ ส่วนคาบนะจ๊ะก็ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเป็นคาบอะไรครับมีสี่อันก็คือเป็นคาบสี่คาบสี่เสร็จปุ๊บอยู่หมู่สองโอ้ยพี่รู้เลยว่าเป็นโลหะแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบ เยี่ยมไหม ไม่ยากประมาณนะจ๊ะตัวที่สามสิบห้าอุ้ยตัวที่สามสิบห้าเราก็มาจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเก๋ๆจ้ะเป็นสอง แปด สิบแปดนะครับแล้วก็ตามด้วยเจ็ดเนาะมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบแปดบวกเจ็ด สามสิบห้าพอดีอ่ะพี่ก็เลยรู้แล้วว่าโอเคมันอยู่หมู่ เจ็ด เอ หมู่ เจ็ด เอ นะส่วนคาบก็นับเลยลูกว่ามีกี่อันปรากฏว่าอยู่คาบสี่ครับเอออยู่หมู่ เจ็ด เอ คาบสี่พี่รู้ละเจ็ดหมู่เจ็ดคาบสี่หมู่เจ็ดจะเป็นฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนโอ้ยเรารู้เลยว่าเป็นอะโลหะครับทุกคนอ่าเห็นปะคือเราต้องจำตารางธาตุได้ถ้าเราจำตารางธาตุไม่ได้มันก็จะแบบมันก็จะงงเอ๊ะมันจะเป็นโซนไหนสีอะไรโซนไหนเหรอฮะโซนไหนอะโลหะอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะแบบงงๆนิดนึงนะฮะต่อมาตัวนี้โอ้โห แอบแซบ แอบแบบไม่ให้ตรงๆเลยจ้ะแอบแบบ ให้เลขมวลสามสิบเอ็ดให้นิวตรอนสิบหกเออให้เลขมวลสามสิบเอ็ดเลขมวลคือเลขอะไรอ่ะเดี๋ยวคุยกันกับ X A Z ในฐานะที่น้องเป็นเด็กอัจฉริยะแบบเปียวเยี่ยวลาดมาแล้วหนึ่งรอบ X A Z A เนี่ยคือเลขมวลถูกต้องไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะต้องเอาเลข Z ไปจัดโดยเลขมวลจะเกิดจากโปรตอนบวกกับนิวตรอนใช่ปะเพราะฉะนั้น X ตัวเนี้ยด้านบนคือสามสิบเอ็ดแต่ทีเนี้ยไม่รู้เลขด้านล่างแต่เลขด้านล่างหาได้จากจำนวนโปรตอนเราก็จะเอาสามสิบเอ็ดตัวเนี้ยไปลบกับสิบหก เพราะสามสิบเอ็ดตัวเนี้ยเกิดจากโปรตอนบวกนิวตรอนถ้าเราเอาโปรตอนบวกนิวตรอนเนี่ยไปลบด้วยนิวตรอนเราก็จะเหลือแต่จำนวนโปรตอนแล้วเราค่อยเอาไปจัดเรียงอิเล็กตรอนไง เออมันต้องอย่างงี้อ่ะเพราะนั้นสามสิบเอ็ดลบสิบหกจะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบห้าอ๋อเราก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่าโปรตอนเนี่ยมีสิบห้าตัวแสดงว่าเขาให้เราจัดเรียงอิเล็กตรอนตัวที่มันมีโปรตอนสิบห้าตัวก็จะเป็นสอง แปด ห้าแบบตัวแม่ตัวสับตัวซ้ำอ๋อสอง แปด ห้าอ่ะพอได้สอง แปด ห้าปุ๊บโอเคอยู่สุดท้ายอันนี้คืออยู่หมู่อะไรลูกหมู่ ห้า เอ อ่าอยู่หมู่ ห้า เอ ส่วนคาบลูกอันนี้ก็คือเป็นคาบที่สามนะครับแล้วก็ด้วยความที่นางอยู่หมู่ ห้า เอ คาบที่สามใช่ปะเออลองไปไล่ดูนะ ห้า เอ คาบที่สามหมู่ห้าก็คือจะเป็นไนโตรเจนคาบสองแล้วฟอสฟอรัสเพราะฉะนั้นฟอสฟอรัสคาบสามเนี่ยพี่จำได้ว่ามันเป็นอะโลหะลูกอืม เป็นอะโลหะนะครับต่อมาเรามาดูที่ตัวนี้ครับอุ๊ยให้เลขมวลแล้วก็เลขอะตอมมาโอ๊ยเราไม่มีทางหลงเชื่อใดๆเพราะเรารู้ว่าเลขอะตอมก็คือโปรตอนเลยโปรตอนก็คือสามารถไปจัดเรียงได้เลยเพราะฉะนั้นจัดเรียงตัวสามสิบสองนี้ได้เลยลูกก็คือได้เป็นสอง แปด สิบแปด สี่อ่าได้เป็นสอง แปด สิบแปด สี่แสดงว่าตัวนี้เป็นเลขสี่แสดงว่านางเนี่ยอยู่หมู่ สี่ เอ แล้วก็คาบสี่นั่นเองพออยู่หมู่ สี่ เอ คาบสี่ทีนี้ สี่ เอ คาบสี่พี่ก็ตั้งแหละคาร์บอนคาบสอง ซิลิคอนคาร์บอนซิลิคอนเจอร์เมเนียมโอ้ยพี่เลยเจมิเนียมเจมิเนียมเป็นกึ่งโลหะลูกพี่ก็เลยรู้ว่าโอ้ยมันเป็นกึ่งโลหะนั่นเองก็ได้ตามนี้เลยใสๆเออ get ไหมพอเข้าใจปะ ได้ไหม ได้ไหมเออจบไหมจบไหมจบ จบ ฮะเพราะฉะนั้นถ้าจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นก็จะดูหมู่ดูคาบได้เป็นอย่างง่ายดายนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูข้อสองครับเขาถามว่าธาตุใดมีขนาดใหญ่กว่ากันอ่ะคุยกันนิดนึง อันเนี้ยเราสามารถใช้ตารางธาตุเข้ามาช่วยได้นะครับโดยหลักการในการดูนะครับธาตุไหนที่มีขนาดใหญ่กว่าให้จำว่า บนเล็กนี่จำเทคนิคนี้เลยนะเทคนิคนี้จะจะแบบอุ๊ยคือแบบหาที่ไหนไม่ได้นะให้จำอันนี้ไปเลยจำว่าบนเล็ก ล่างใหญ่ ซ้ายใหญ่ขวาเล็กนี้จำแบบนี้เลย เออบนเล็กสร้างใหญ่ซ้ายใหญ่ขวาเล็ก เออ ใช่ปะทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเรามีตารางธาตุเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมเดี๋ยวว่าตารางธาตุแบบคนแบบ เด็กอนุบาลสองก่อน ว่าตารางธาตุเด็กอนุบาลสองคือข้างบนเล็กใช่ปะเราก็จะเออข้างบนเนี่ยเล็กนะส่วนข้างล่างเนี่ยทำไมฮะใหญ่นะอ่าเข้าใจปะเข้าใจปะเล็กนะแต่ข้างล่างเนี่ยใหญ่นะส่วนต่อมาเขาบอกว่าซ้ายใหญ่อะซ้ายจะใหญ่กว่าขวาจะเล็กกว่านะอย่างเงี้ยเข้าใจปะขนาดมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือบนเล็กล่างใหญ่ซ้ายใหญ่ขวาเล็กนะครับอ่ะทีนี้เรามาเทียบกันเลย โพแทสเซียมกับแคลเซียมอ่าเราก็มาดูดิโพแทสเซียมอยู่หมู่ หนึ่ง เอ เว้ย อ่าแล้วก็แคลเซียมอยู่หมู่ สอง เอ ก็คือถ้าเทียบก็คือซ้ายกับขวาด้วยความที่มันอยู่คาบเดียวกันนะลองไปดูในตารางธาตุคือเราต้องเอาตารางธาตุมาแปะข้างๆปะวะ เพื่อความแซ่บอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาตารางธาตุมาแปะข้างๆก่อน เดี๋ยวน้องจะได้เห็นความแบบชัดเจนไง ถ้าน้องไม่เห็นตารางธาตุแบบใกล้ๆเดี๋ยวน้องจะไม่มีความแบบ หนูไม่เข้าใจอะค่ะพี่อ่ะมาฉันก็ฟาดด้วยการเอาตารางธาตุมาวางข้างๆเลยอะแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นรอก่อน เอออย่าใจร้อนเอออ่ะนี่ตารางธาตุมาวางข้างอ่ะเริ่มต้นที่โพแทสเซียมกับแคลเซียมอ่ะแน่นอนซ้ายใหญ่ขวาเล็กซ้ายต้องใหญ่กว่าขวาแน่นอนดังนั้นโพแทสเซียมใหญ่กว่า ซี เอ ลดลดฉ่ำๆ get ไหมต่อไป Na กับ F Na อยู่นี่ฟลูออรีนอยู่นี่ F อยู่นี่อืม บนเล็กล่างใหญ่ซ้ายใหญ่อีซ้ายต้องใหญ่กว่าอีนี่อยู่แล้วและอีนี่แม่งอยู่ตัวบนด้วยชัดเจน อี เอ็น เอ ใหญ่กว่าฟลูออรีนแน่นอนเพราะซ้ายใหญ่ขวาเล็กต่อมาแมกนีเซียมกับแคลเซียมแมกนีเซียมกับแคลเซียมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกอ่ะแมกนีเซียมอยู่ตรงนี้แคลเซียมอยู่ตรงนี้เราท่องว่าอะไรนะบนเล็กล่างใหญ่โอ้ถ้าท่องขนาดนี้ก็คือแคลเซียมต้องใหญ่กว่าแมกนีเซียมแล้วปะบนเล็กล่างใหญ่อะเข้าใจปะเออต่อไปรูบิเดียมกับซีเซียมอ๋อก็บนเล็กล่างใหญ่เพราะฉะนั้นบนเล็กล่างใหญ่ก็คือซีเซียมใหญ่กว่ารูบิเดียมบนเล็กล่างใหญ่เออต่อไปแคลเซียมกับสตรอนเทียมอ่าแคลเซียมกับสตรอนเทียมก็ step เดิมปะบนเล็กล่างใหญ่ใช่ปะเออเพราะฉะนั้นล่างใหญ่ก็คือสตรอนเทียมใหญ่กว่าแคลเซียมแค่นั้นเองต่อไป S กับคาร์บอนอืม S เนี่ยคือมันอยู่เขาเรียกอะไรนะมันอยู่คาบล่างกว่าขนาดตอนมันจะใหญ่กว่าใช่ปะเออด้วยความที่คาบเนี่ยอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นคาบชั้นที่หนึ่งใช่ปะมันจะมีวงแค่นี้แต่ถ้าเป็นคาบชั้นที่สองมันก็จะมีวงสองวงถ้าคาบชั้นที่สามมันก็จะมีวงสามวง get ปะแต่อันเนี้ยคาบมันอยู่เหนือชั้นกว่าไงแกใช่ปะเราก็เลยพิจารณาต้องคาบที่ใหญ่กว่าใหญ่กว่านั่นเองก็เลยเป็นซัลเฟอร์ใหญ่กว่าแคลเซียมนะครับเป็นไอคาร์บอนนะฮะมันเลยเป็นแบบนี้ต่อมา สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด คืออะไรไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสใช่ไหมอ่าเรามาดูไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสบนเล็กล่างใหญ่ปะบนเล็กล่างใหญ่ก็คือฟอสฟอรัสใหญ่กว่าไนโตรเจนเพราะบนเล็กล่างใหญ่ต่อมา B ครับกับคาร์บอนเดี๋ยวลากมันมาด้วยข้างๆ B กับคาร์บอนเดี๋ยวขอลบก่อนนะอันไหนไม่เกี่ยวกับลบก่อน B กับคาร์บอน B กับคาร์บอนอ่าซ้ายใหญ่ขวาเล็กเพราะฉะนั้นซ้ายใหญ่กว่าขวาก็คือ B ใหญ่กว่าคาร์บอนต่อไป Cl กับ O โอ้ย Cl กับ O ใช่ไหม Cl กับ O เนี่ย Cl O เนี่ยมันชั้นเล็กกว่าใส่ E Cl เนี่ยมันมีหลายชั้นกว่าดังนั้น Cl ใหญ่กว่า O ก็เลยเป็น Cl มากกว่า O แค่นั้นเองจบได้ไหมเออคือต้องเปิดตารางธาตุคู่ๆกันไปเข้าใจไหม เออเอาตารางธาตุมาวางแบบสับๆข้างๆกันแล้วเธอจะได้ความแซ่บความแบบเข้าใจอะว่าอ๋อบนเล็กล่างใหญ่ซ้ายใหญ่ขวาเล็กนะอย่างนี้นะพี่อ๋อโอเคหนูเข้าใจแล้วครับพี่ ประมาณนั้นโอเคปะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆแต่เธอต้องจำให้ได้ว่าบนเล็กล่างใหญ่ซ้ายใหญ่ขวาเล็กเธอต้องจำแบบนี้ให้ได้เยี่ยวผ่านจบต่อไปข้อที่สาม วันนี้แบบ แรงกว่าเพราะอะไรเพราะว่าให้เราเนี่ยเปรียบเทียบขนาดของไอออน Oh my gosh เปรียบเทียบขนาดของไอออนน้องเออทีนี้พี่มีเทคนิคหนึ่งก็คือน้องครับให้น้องจำไว้ว่าเฮ้ยยิ่งบวกมากเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่มากเออบวกมากใหญ่มากใช่ปะและเสร็จปุ๊บไอ้พวกที่มันไม่มีประจุเนี่ย อ่าคืออยู่ตรงกลาง แต่พวกที่มีประจุลบเนี่ยโอ้ยบวกอ่ะ sorry นะให้เราจำว่าพี่พูดผิดเองบวกมากเนี่ยยิ่งบวกมากๆเนี่ยยิ่งจะเล็กมากเออใครบวกมากนะจะเล็กมากส่วนใครลบมากเนี่ยจะใหญ่มากเออให้จำแบบนี้ให้จำแบบนี้จำอันนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเธอจะทำได้เกือบหมดเลยทั้งแถบเนี่ยจะจำได้สบายๆ
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
อย่างเช่น เอ็ม จี สองบวกกับ ซี เอ สองบวกใช่ปะเอ้ยพี่มันประจุมันเท่ากันพี่แล้วยังไงอะฮะมันจะเป็นบวกเป็นลบยังไงดีคะอ่ะถ้าประจุมันเท่ากันแบบนี้ concept ในการตัดสินใจให้ดูที่คาบระหว่างแมกนีเซียมกับแคลเซียมใครอยู่คาบสูงกว่ากันเออนะอ่ะเราก็มาดูที่แมกนีเซียมกับแคลเซียมใช่ไหมอ่ะเออปรากฏว่าแมกนีเซียมอยู่คาบบนกว่าส่วนแคลเซียมอยู่คาบทำไมฮะคาบล่างกว่าแสดงว่าแคลเซียมใหญ่กว่าแมกนีเซียมอยู่แล้วดังนั้นเราก็จะตีความว่าถ้าประจุเท่ากันก็ดูที่คาบแคลเซียมสองบวกเนี่ยใหญ่กว่า เอ็ม จี สองบวกเพราะว่าแคลเซียมอยู่ล่างกว่าเออเข้าใจปะเออต่อมา เอส สองลบกับ ซี แอล ลบเออ เอส สองลบกับ ซี แอล ลบลบมากจะใหญ่มากใช่ปะเพราะฉะนั้น เอส สองลบจะใหญ่กว่า ซี แอล ลบลูกเนี่ยเพราะเราท่องว่าอะไรลบมากจะใหญ่มากโอเคปะต่อมาลบกับบวกโอ้ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงประจุลบก็ใหญ่กว่าประจุบวกอยู่แล้วปะก็คือจบจบเขียนไปเลยอ่ะต่อมา โอ้ยพี่ก็เป็นเขียนเครื่องหมายผิดใช่ปะ แกพี่ด้วยตายห่าแล้วนี่มันต้องอย่างนี้สิเออ <laughs> ฉันเป็นคนที่งงกับเครื่องหมายอะไรนะเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเฉยนะลบมากก็เขียนอยู่ว่าลบมากใหญ่มากเครื่องหมายก็ต้องไปทางนี้ใช่ปะเออเครื่องหมายต้องไปแบบนี้ขอโทษขอโทษขอโทษมีการผิดพลาดเทคนิคบ้างเล็กน้อยนะฮะด้วยความที่หัวสมองของฉันเนี่ยมันบางทีมันก็เกิดอาการตึงนึงได้นะฮะอ่าโอเคแก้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 นะแก้ตามนี้นะตีเคียงเขียนเครื่องหมายผิดเฉยตายมาตื่นนะฮะลบมากใหญ่มากกลางๆก็คืออยู่ตรงกลางบวกมากจะเล็กมากก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับต่อมาอันนี้อุ๊ยเป็นบวกเหมือนกันทั้งสองตัวเลยพี่แล้วยังไงยังไงต่อคะพี่อ๋อคำตอบก็คือบวกมากเล็กมากเพราะฉะนั้นคนที่บวกน้อยก็จะมีขนาดที่ทำไมกว่า ใหญ่กว่านั่นเองจบจบสวยๆ get ไหม get ไหม เออตามนี้เลยจดเลยเทคนิคนี้เปรี้ยวเยี่ยวราดอยู่หมัดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลยนะเทคนิคนี้เจียเปรี้ยวเยี่ยวราดจำอยู่หมัดเลยคือลบมากใหญ่มากกลางแล้วก็บวกมากเล็กมากจบบิงโก และ ต่อมาข้อที่สี่จ้ะข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าธาตุ X ธาตุ Y ธาตุ Z เนี่ยเป็นธาตุเนี่ยอยู่หมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ่อ ห้า เอ เอ่อ sorry หก เจ็ด เอ เจ็ด เอ นะฮะมีหมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ และ เจ็ด เอ ตามลำดับอยู่ในคาบเดียวกันด้วยนะจงเปรียบเทียบสมบัติดังต่อไปนี้อ่ะเดี๋ยวคุยกันนิดนึงคือสมบัติเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่อันเนี้ยอันเนี้ยเขาพูดถึงสมบัติ ไอ อี หรือ electronegativity ไอ อี เนี่ย พี่พูดอย่างนี้แล้วกันนะพูดเป็นแนวโน้มคร่าวๆเลยนะว่า ไอ อี เนี่ย ยิ่ง ไอ อี มากๆเนี่ยส่วนใหญ่ขนาดอะตอมจะเล็ก จำไว้เลยคือจะสอดคล้องกับขนาดอะตอมขนาดอะตอมเล็ก ไอ อี หนึ่ง จะสูง อี เอ็น ก็เหมือนกัน อี เอ็น ตัวไหนมากๆเนี่ยขนาดอะตอมเนี่ยจะเล็กจำไว้เลยนะขนาดอะตอมจะเล็กและทีเนี้ยถ้าเรามาเรียงกันนะฮะตามหมู่นะด้วยความที่มันอยู่คาบเดียวกัน x เนี่ยอยู่หมู่หนึ่ง y เนี่ยอยู่หมู่สองส่วน z เนี่ยอยู่หมู่เจ็ดถ้าเรียงตามขนาดเรียงตามตารางธาตุมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือหมู่ หนึ่ง เอ อันนี้คือหมู่ สอง เอ และนี่คือหมู่ เจ็ด เอ และทีนี้เราท่องว่าไงนะ บนเล็กล่างใหญ่ซ้ายใหญ่ขวาเล็กใช่ปะถ้าเรียงขนาดอะตอมเนี่ยขนาดอะตอมจะเป็นไปตามนี้อ่าขนาดอะตอมจะเป็น x ใหญ่กว่า y ใหญ่กว่า z ใช่ปะเออ x มากกว่า y มากกว่า z ทีนี้ ขนาดเล็กพี่บอกแล้วยิ่งขนาดเล็ก ไอ อี หนึ่ง จะมากนั่นหมายความว่าถ้าเราเรียงขนาดของ ไอ อี หนึ่ง เราจะไม่ได้เรียนอันนี้อันนี้คือขนาดอะตอมใช่ปะอันนี้คือขนาดอะตอมแต่ถ้าเราเรียงขนาดของ ไอ อี หนึ่ง เราจะต้องเรียงเป็น Z มากที่สุดและลองมาเป็น Y และลองมาเป็น X เพราะ Z เล็กสุด E I E E N ก็เหมือนกันก็จะเป็น Z มากกว่า Y มากกว่า X นั่นเองจบเข้าใจปะเพราะยิ่งมีขนาดอะตอมเล็กแบบตัวมันเล็กๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กใช่ปะก็จะมีความสามารถในการทำไมครับความสามารถ ไอ อี หนึ่ง มากใช่ปะยิ่งเล็ก ไอ อี หนึ่ง กับ อี เอ็น จะมากที่สุดนั่นเองเนาะหุยจบแล้วนะฮะในส่วนของแบบฝึกหัด สองจุดสี่ สวยๆได้ปะได้ปะเออนะฮะพอทำได้ไหมจบๆนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะถ้าใครอยากดู อี พี อื่นๆก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ เคมี เค ดอท คอม เลยนะฮะพี่กัปตันจะลงคลิปวิดีโอเฉลยแบบนี้ไว้ที่เว็บไซต์พี่กัปตันนะครับผมอ๋อแล้วก็นี่จะ Special for you นะฮะก็ในฐานะที่น้องของพี่เนี่ยเรียนมาถึงตรงนี้นะฮะพี่เชื่ออยู่แล้วว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนแซบ คนเก่งอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นคนที่มีความพยายามพูดอย่างนี้ดีกว่าทีนี้ถ้าสมมติว่าเรียนกับพี่แล้วแบบแบบด้วยความที่พี่อ่ะไม่รู้จะให้อะไรเป็นของขวัญด้วยความที่แบบประมาณว่าพี่ก็เป็นติวเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็เลยอ่ะงั้นก็เอาอย่างนี้ละกันในฐานะที่เด็กเนี่ยมันมีความขยันเว้ยแล้วก็แบบถ้าใครแบบถูกจริตถูกใจชอบการสอนแบบนี้ชอบจริตแบบนี้พี่ก็เลยไม่รู้จะมอบอะไรให้ก็อ่ะงั้นฉันก็ขอมอบเป็นส่วนลดเล็กๆน้อยๆให้กันละกันก็เป็นส่วนลดคูปองหนึ่งร้อยบาทนะฮะสำหรับคอร์สม สี่ เทอมหนึ่ง สี่เทอมสองและสี่เทอมหนึ่งบวกสองให้จ้า เออก็ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารนะจ๊ะหนูก็แคปหน้าจอหรือว่าถ่ายวิดีโอนี้ก็ได้นะฮะว่าเออหนูมีบัตรส่วนลดตัวนี้ค่ะแล้วก็คอมเมนต์ใต้ร่างวิดีโอนี้ว่าสนใจใช้ส่วนลดนี้ค่ะแล้วก็แคป ที่เราคอมเมนต์เอาไว้นะฮะก็จะมีรูปภาพสองรูปนะก็คือรูปภาพคูปองนี้กับรูปภาพที่หนูแคป คอมเมนต์ของหนูไว้ข้างล่างครับเอาสองรูปนี้ครับส่งไปที่ inbox หน้าเพจ เคมี K แล้วก็ แจ้งแอดมินว่าพี่หนูขอส่วนลดหนึ่งร้อยบาทค่ะหนูมาจากวิดีโอนี้ค่ะแล้วหนูจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเหมือนพี่ประหยัดเงินให้หนูหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับคือพี่ไม่รู้จะมีอะไรให้นะแต่คนที่จะมาสมัครเรียนกับพี่ก็ต้องคุยกันนิดนึงจริตเราต้องตรงกันเราต้องเป็นคนประมาณเดียวกัน ติงตองอองแองอองแองในชีวิตเธอเหมือนกัน <laughs> เราถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะเพราะในคอร์สก็จะมีความเป็น feel ประมาณเนี้ยการสอนก็จะเป็นประมาณเนี้ยลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้แล้วกันเนาะเป็นสิ่งเล็กๆที่พี่คนนี้มอบให้นะครับและสำหรับวันนี้ก็คงจบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมนะครับ ด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจแล้วไว้พบกันใหม่นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่คนนี้ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันบ๊ายบาย